ยันแล้วกูบอกว่ามือปีโนโปเพลงเอกชัยแต่กูร้องซายันและกีดแหม่มึงเออกูไม่บอกเตี้ยวกูร้องเพลงเคยแล้วมันเป่าแต่มันกูร้องแต่กูนูกูยอมรับเป่าดีแต่ว่าเออภาษาพูดเป่าได้ตามใจกูพูดได้แล้วเป่าตามได้เป็นในมันขอบคุณแควดแควดที่มานั่งในร้านคืนนี้ที่พอแล้วเออกว่ากลิ่งลอยเออปลำพอได้ตกสัตว์แล้วโอ้โอ้อย่าดังเที่ยวนี้บ้านคนมาเขาจะรับรับมาเสยอ๋อเออลองเล่ที่ผู้ได้บือปีเป่าตามขอบคุณทุกท่านขอบคุณคุณน้องเจ้าของร้านครัวหนังลุงนายกเจี๊ยบวังเพยอาจารย์สิงหาคุณสุชาติพรชัยศูนย์ล้อพี่ตีดำปลาในเลนายกการรองผู้กับวิบลท่านผอ.นุกูลคุณวินิตหนังสือพิมพ์ดาวใต้ดีเจไข่นุ้ยยังกะลุยเลยขอบคุณไม่หมดแล้วเออคุณน้องเจ้าของร้านผมขอกระทิงหนึ่งขวดสองขวดกูก็ขวดเดียวดีกินกันเลยนะขอบคุณผู้ชมผมหนังเอียดนุ้ยแสดงคืนนี้สนุกแน่ๆกูความว่าเย็ดแม่เรื่องว่าสนุกแน่ๆมือปีเผาเย็ดแม่ไม่เอาเดี๋ยวกูไม่เอาเดี๋ยวเออห้างเครื่องดับห้างเครื่องอ๋อห้างเครื่องกูมีวิกเตรียมวิกมาแล้วเออผมจำได้เป็นว่าโอ้จำได้หลายเรื่องจริงในปีนี้ได้แต่ว่าโลกเต้นเล่ที่เอาเพลงจังสีบัดตกถอนฮะเออเออคือกับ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 คือคือเชงเล็กเชงเลงฮะยังสีบัดตกถอน อุบาท ไม่รวยเปรตไรของไป ไอ้เออไปเดินทางเออโบเราเอาไปเอาไปตายเอาดับนะ ในเมื่อกำนันช่วยไม่ได้เราอย่าลงโทษแกเป็นคนดีถ้ามีโอกาสก็ค่อยกลับมาเยี่ยม ไปโบเราเดินทาง เออมาหมอมาเดินทางโบเราไอ้ พอประจบกันดีว่าตั้งใจแต่ทีนี้ เอออย่าพาเมียละและมานั่งกินแต่ส่วนเราอยู่บ้านไม่ใจโตบอก มากี่วันแล้ว เราอยู่บ้านกินข้าวกับน้ำปลา พอกลัวลิ้น พอต้มไก่บ้านแล้วมาย่อมกินคนเดียว ไม่เคยพึ่งนี่พอกินแค่นี้สักเดียวไปต่อรันนกน้อยแล้วใจอะ ก็อย่างนี้ไม่โอ้ยตายแล้วนึกว่าพวกจ้านก็ตูดกัน ทองครับครับ ผมไม่สบายใจเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นภายในพระนครเสด็จพ่อไปหลงรักนางผู้หญิงคนนั้น เราต้องจากบ้านเมืองมาแล้วก็ตอนนี้ทางบ้านเมืองมีปัญหาหลายเรื่องที่มันเกิดขึ้นประชาชนเดือดเนื้อร้อนใจ ไอ้ตรงนั้นก็นองแล้วไอ้ควางทีนีนองบุกป้าปนาพลอย และทราบข่าวว่านองมาเจอยักษ์กลางป่าตกใจวิ่งหนีจากหม้อเมเลยกันนององยิ่งกันดีกาไปคนละทิศคนละทางผมไม่คิดว่ายักษ์มันจะมีจริงครับยักษ์มีจริงครับ ทีนี้โดยเฉพาะอย่างหญิงโบยักษ์เนี่ยโบเล่นพอในมือก็ไม่ใจใครชอบครับ หันซอบเบอร์บ้านเราเลยพอโบยักษ์หนังกันแล้วลำคาญดีตายโอ้ <laughs> คนละยักษ์ไก่บ้าเออ แต่พอกูแก้กูแล้วแหละปีนี้ ถึงที่นี่สิบว่าปีแล้วโชคดีได้พี่ทั้งสามเป็นเพื่อนเดินทางตามหาแม่และน้อง พวกเราไม่ได้รู้ว่าอยู่ที่ไหนหรือว่ากลับไปสู่บ้านเมืองเพราะทางบ้านเมืองมั่วตอนนี้ ประชาชนล้มตายทุกคืนและการเสวนางจันทรีวางตัวเป็นย่อยระบบการปกครองเปลี่ยนแปลงไม่หมดถ้าไม่เจอสนิทแม่ผมไม่กลับ พระคุณแม่เลือดความมาสมุทรพระคุณแม่สูงสุดมหาศาลพระคุณแม่เลือดล่าสุธาทานใครจะปานแม่ฉันมันไม่มีฮ่ายากไอ้แก้ว เด็กรุ่นไม่แกรู้บุญคุณพ่อแม่มึงเล่นอกเป็นรัตายาตอยู่ใบในเมืองบุกป้าปนาเพลยไปกับเรา ติดดินอันแหละคนมันมีแววที่จะได้เป็นผู้นำคน <laughs> บอกแล้วว่าคนเป็นผู้นำคนที่ต้องติดดินมึงเข้าใจไหมถ้าทำตัวเป็นเทวดาประชาชนจะเดือดร้อนผู้นำคนก็ว่าถ้ามัวแต่รอรับเรื่องบ้านเมืองจะพัง ผู้นำคนจะต้องเข้าถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนโตกตอง แล้วก็แม่เป็นผู้ที่มีพระคุณเนี่ยกูเหมือนกันกูรักนักหน้าเลยกับแม่ เพราะตามใจไปไหนมาไหนหลักที่พอเมาเหล้าคำตกกลับแม่อยู่บ้านปลามุงข้าวเราไม่กินเราเล่นแกนกินตาโลกินข้าว ไอ้พอตีหนึ่งตีสองพอมาตีตู้โคลมโคลมได้แม่รับแสกว่าขันแสว่าแสว่า อันพอพอแล้วพอรอบเล่ๆแม่ไปรอบใคร แล้วถึงลูกคนใดก็บอกว่าถ้าทำให้พ่อแม่น้ำตาตกมันบาปไอ้เปียกนี่มันลูกกตัญญูกับแม่มานะ เออกูแต่ก็ว่ากูลูกตัวละพี่กูน้อยใจ ใส่แม่ตายเปล่ากู กูทำตัวดีได้แม่ตายแม่มึงเออไข้มาเลเรียพาไปหาหมอ แม่เดินไม่รอด กลัวหม้อแม่ไม่มีแรงหม้อไว้กินรังนกแต่มีแรงกลัวแม่กินรังนกเอี้ยงตายปน ตายเพราะกินรังนกเอี้ยง ความจริงกูทำตัวบันวันลีครับแม่วันลีลูกกตัญญูนั้นเออซอยตอนนั้นแม่เป็นอามาปลึกปอติงแม่กูต้องหลางกี้ที่เหี่ยวปอนข้าวให้แม่ ว่าเจ้าแต่งชุดนักเรียนเสร็จรีบโอแม่ไปดังวงพาย แล้ววิ่งไปโรงเรียนพอโรงเรียนเลิกต้องวิ่งจากโรงเรียนมาวงพายโอแม่กลับบ้านเดินไม่ได้แต่เล่นพายจับก็ว่ากูบ้านวันลี กันเร็วคุณตาวัดช่องประวัติกูไปรายการควันที่เป็นจริงตาวัดบุรินทร์วัฒนานี่เออว่ากูรู้กตัญญู รายการควันที่เป็นจริงเชิญกูไปออกทีวีช่องสาม เขาว่ากูรู้กตัญญูเขาไอ้ไรมั่งก็ไอ้รถเข็นมากันมาทำทุนใกล้ข้องใกล้ได้ใกล้ได้ช่องปั่นเป็ดใกล้ก๋วยเตี๋ยวใกล้รถกันนั้นเนี่ยอ๋อ อะไรมาเจ้าขวางขวางอยู่ตัวไร แล้วงานไม่จำทำอยู่ได้เพียกูจะยอมรับมึงอยู่เพื่อนอกงานไม่ทำอยู่ได้เสิร์ฟเสียงเครื่องควย กูพอได้ยินเครื่องควยเลยกูไปแต่เลยงานบวชงานบุญ แล้วกูกวางเสียงไปจากเรือนกูโลนะงานรอบงานบวชเครื่องควยกวางโล ถ้าชอบถ้าชอบดีทอดมาก็เปิดเพลงเศร้ากลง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  ถ้าเพลงนี้ดังเร็วรีไปได้ครัวแกงวัวลักก็ได้ เออข้าวกินให้พุงตูเจ้าวานเศร้าข้าวก็กินไม่ได้เรากินให้พุงตูเลย กวางโล เลยตั้งงานแต่งงานตั้งงานแต่งงานขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้วน้องแก้วออกมารับด้วยวันนี้คนสวยจะแต่งชุดก็อะไร โอ้ ย แสดงว่างานแต่งงานถ้าเพลงนี้ดังเร็วอุ้ยก็กินลุยมัด แต่ถ้าได้ยินเพลงนี้อย่าไปนะบัวลอยถ้าเพื่อนอยากทำไมจากคาเร็วเกินไปเพลงไม่ใจตันจบบันยิกทุบกันผ่านต่างงาน อะไรวงซาซิงเลย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมนายพูนครับเต้าอาตุงปนแล้ว
ที่แกเดินยังไงซุ่มซ่ามเนี่ยไม่ดูตาม้าตาเรือซะเลย
เกล้ากระหม่อมไม่ใจจุ่มจำ
แล้วทำไมหกล้ม
พอดีเกล้ากระหม่อมนักฟันเดินไม่รอด
หนักอะไรนะพูน
นักฟัน
พานนี่มันคืออะไร
ฟันนี่มันเป็นเครื่องรางของขลัง สมัยก่อนประชาชนก็นิยมใช้พานนี่เป็นเครื่องมือการทำเกษตรก็ไว้ใต้นา
โอ้ยอย่างนั้นเหรอครับ
ประยุกต์สมัยก่อนนี่ก็ใช้ควายใต้นากันทั้งนั้นเพราะมันไม่มีรถไถเล็กวันนี้
อย่างนั้นเหรอครับแล้วทำไมประประชาชนในยุคสมัยนี้ไม่ค่อยนิยมเอาควายมาไถนา
ควายมันน่าอยากมั้งปอ
มันไปอยู่ไหนหมด
มันไปอยู่ที่คุณบูหมด ส่วนมากคุณยิ่งคุณในตาได้พวกบูบูจักคนแล้วมักจะเออเงาก็ควายไปตัวไม้พวกตุน ไอ้นี่ควายแต่ยังเลือกก็เป็นควายแต่ปีการก็ดวนสักปี
เหรอ
ครับ
เพราะฉะนั้นความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นนี้ต้องแก้ไข
พระเจ้าค่ะ ม่อมพอที่กรบ
ทีนี้การที่ประชาชนก็มานับถือเกี่ยวกับเรื่องเครื่องรางของขลังนั่นมันอยู่ที่ความเชื่อและความยึดเหนี่ยวจิตใจ
ครับเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจ
เขามีความเชื่อกันยังไงบ้างพูน
คือผู้ที่ได้แคว้นป้านนี่ก็ว่าจะทำไรมักจะป้านหมดถูกประกัน
อย่างเช่นอะไรบ้าง
เก้รถไปพบไฟแดงไม่ต้องจอด ป้านลอดลาด
เลิก
ครับประตูว่าเราแคว้นไปแล้ว
อย่างนั้น
พระเจ้าค่ะทีนี้เมื่อว่าไปแลกก่อนเจอเด็กใจไม่ต้องเสียกาประตูร้อยห้าสิบแคว้นป้านไปยืนหน้าตู้เด็กเก็บตู้จ้องคนผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนไอ้นี่ตัวหญิงมันไม่รู้ว่าที่ผมแคว้นนั่นคืออะไรมันก็เลยหันไปตามพวกมันว่าพี่ผู้ชายคนนั้นก็แขวนอะไร ไอ้นี่พวกมันว่าผ่านน้อง แล้วเรายืนเบลออยู่จ้อย
ทำไม
กันป้านน้องพากาก้าววึมไปแล้ว
อย่างนั้นเหรอ
ครับ โอ้เนี่ยก็เรียกว่าเราต้องอยู่กันปัจนี้
อย่างนั้น
ครับ ทีนี้ประชาชนก็นิยมจ่ายป้าน
ตอนนี้ใช้ผ่านกันทั้งนั้น
จ่ายป้านไปนี่ผมอยู่บ้านแคว้นป้านกันหมดแม่ยายน้องเมียพ่อตาน้องเก้ยเมียเองลูกเองแคว้นป้านทั้งเพ
เหรอครับเมียนายพูนก็แขวน
แคว้น
เมียนายพูนตรงนี้ทำอาชีพอะไร
ขายก๋วยเตี๋ยว
ขายดีหรือเปล่า
ที่วันแล้วไม่เคยแวะก็ไปกินเลย
ทำไม
มันป้านไปกินร้านอื่นกันญาติ คือแคว้นพิษประเภท ทีนี้แคว้นป้านเราต้องรู้กันนะบูที่เป็นไม้จะแคว้นเล่าเล่า
ทำไม
อยู่กันปีไม่ขึ้นก็ไม่ได้พัว
เลิก
ครับ ตัวป้านปนมดไม่เคยของ
ผมมันเดือดร้อน
ครับทีนี้ประชาชนยุคนี้หันมาพึ่งเครื่องรางกันมากแล้ว
หันมาพึ่งเกี่ยวกับเครื่องรางกันมาก
พระเจ้าค่ะ
เครื่องรางนี้มันได้แก่อะไรบ้างอะพูน
เครื่องรางนี้มันได้แก่ดุนรถไฟ ฮันเลยถึงกับตีตำดุมกรอก ตีโรงดังก้นเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องราง
ฉันหมายถึงเครื่องรางของขลัง
ไอ้นี่ก็อยู่ตีเรียนตีฟ้ายันก็แล้วแต่คนจะใจไอ้ตุ้งประเภทบางทีขี้พึ่งก็มี
อย่างนั้นเหรอ
ครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้ประชาชนเดือดร้อน
แล้วนายพูนตอนนี้อยู่บ้านทำอาชีพอะไรหลังจากเป็นทหารแล้ว
เรากระหม่อมมาจีบเวลาหลังจากเป็นทหารวังนี้กันเออกรีดยาง
มีอาชีพกรีดยาง
ครับ
การที่นายพูนกรีดยางนี่ผลผลิตเป็นยังไง
เป็นน้ำครับ
อ้าว คือฉันถามว่าราคายาง
หอราคายางนี่เปรียบจะเหมือนเปรียบจะเหมือนก้อยนั่งเอียด
ทำไม
ขึ้นขึ้นลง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 ขึ้นขึ้น
เลิก
ครับ เออเปรียบจะเหมือนก้อยนั่งเอียด
อย่างนั้น
ครับราคายางเอาแนวนอนไม่ได้หลังตีก็ขึ้นหลังตีก็ลง
เลิก
ครับเออปัญหาตกจริงตกยาง เออจัดแปลงแปลงจะไม่ดี
ไม่รู้จะแก้ไขกันยังไง
ประจุกามอมพอที่ก็รบ
ให้นายพูนตอนนี้ยังกรีดยางอยู่หรือเปล่า
ไม่เอาแล้วกันเออตัดกันไม่ไกลไว้
เพราะว่าราคายางมันไม่คงที่
ครับแต่ตอนนี้ยังจัวขึ้นนิดนึงนะเวลานี้
เหรอ
ครับ
แล้วตอนที่ราคายางลงนี่พูนเดือดร้อนไหม
ตอนนี้ยางลงผมไม่เดือดร้อนกับของผมขึ้นปือ
ขึ้นราคา
ขึ้นได้ไปคูด
เอา ทำไม
ยางหน้าจุ้งเลย ยางเหล็กจะไม่โป้นุ่ ก้องเพื่อนก็ยางปาราว่าแกแล้วก้องเราแกว่าปาราเรา
อะไร
ทิพกุ้ย
เอา มีด้วยเหรอยางทิพวี
ยังเป็น ไอ้นั่นแกว่าปาราก็ไปเลยเออขี้กรานแล้วก็ตัดก็ตัดผมตื้อว่ายางผมกรานตัดแล้ว
ไม่กรีดแล้ว
ไม่กรีดรำคาญดีใจ ไม่รู้ตำปลื้อ
แล้วตอนนี้ทำอาชีพอะไรที่พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
หลังจากเป็นทหารเวลาว่างๆก็ปลูกหลอกคอไข่
ปลูกอะไรนะ
ปลูกหลอกคอ
ปลูกมะละกอพาไปขายที่ไหน
ของผมไม่ปักไปให้น้อยคือเพราะผมนี่บาวีรับซื้อกับ
อ้าว บาวีแกซื้อทำไมมะละกอ
คือบาวีแกจริงใจแต่ว่าไม่หลอกคอล่ะ ฮ่า ถึงผมไม่จริงใจกับใครแต่หลอกคอลุย ปลูกไว้เน้น
ปลูกมะละกอ
ครับ
ก็เรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียง
กับเศรษฐกิจพอเพียง
พอได้ขายนะพูนนะ
พอได้ขายครับว่างนี้ปลูกหลอกคอพออยู่ได้
ปลูกมะละกอพันธุ์อะไรที่ขายดีอ่ะพันธุ์แขกดำเหรอ
อ่าพันธมิตร
อ้าว พันธุ์อะไรนะ
พันธมิตร
มีด้วยเหรอมะละกอพันธมิตร
ครับ
ไปได้มาจากไหน
จำลองให้ลูกน้อยมาจ้องตุ้ง เรียกวันไปประตวง
รู้ได้ไงว่าเป็นมะละกอพันธมิตร
เว้นเวลาจุกหัวลูกเรื่อง <laughs> ลูกเรื่องผมตื้อว่าโลกก็พันธมิตร จริง แต่ว่าว่างนี้ใจวายแล้วขอนชาติแล้วแล้ว
โอ้ทำไมเป็นคนอย่างนั้น ทำงานอะไรไม่เอาจริงเอาจังสักอย่าง
เรากระหม่อมไม่จบโลกก็นั้นถ้าเป็นคนนอกจ้องหัวกบไม่ได้
ทำไม
แล่ปลานอกเรื่องดีพอป้าแล่เนื้อในแดงแปลบ ขอนชาติ
ทำไม
แหลมโยกไว้ในกันแน่ล่ะ เรื่องกับเรื่องแดงกับแดงอย่าไล่ตีเลยผัวดีตีแหลนไม่ตก จริง ไอ้นี่นี่ไม่ใช่ว่าปันนูปันนีงัดวิธีดี
เลิก
ครับอันนี้บางคนก็กดตื้อกว่านู่บางคนก็ตื้อกว่านี้
เราเกิดมาเป็นคนในชาติศาสนาเดียวกันไม่สมควรจะแบ่งขวักแบ่งควาย
ไอ้บูแบ่งควายผมมาไกลเกลียดไอ้พวกแบ่งควักนี่เลยวิบ
ทำไม
หลังที่เราไปลาดซื้อจ้องมัดเราไปตึงเรือนเลือกควักเดียวแล้ว มันแบ่งเรือนควักเรือนควัก
มันคนละเรื่องอ่ะพูนอ๋อ ที่เอาเดอตรงๆบอกว่านายพูนนี่ถือสีเหลือง
ครับตื้อที่เรื่อง ตื้อพันธมิตร
แล้วทำไมต้องไปถือกันอย่างนั้น
ผมตืบจ้านมรดกแม่เต้า
เอา เลิก
ครับเพราะตื้อว่าผม เออเป็นคนที่จบกับกองที่เรื่อง
เลิก
ครับเพราะฉะนั้นกองแดงๆผมไม่ปรารถนา หันเรียกว่าเมียแกงส้มปลาแดงผมตีไม่ตักหม้อ
ทำไม
ผมตื้อว่าปลานอปอจอผมไม่กิน
บ้า ถือถึงขนาดนั้น
ครับ กองแดงๆอย่ามาก้าวแก่จัดจัดขนาดรถกันแดงยังไงก็หยุดจะเลย
ไม่ชอบ
เพราะงั้นไม่ทางอีพ้น ชอบแต่ว่าไม่ได้ แปลกนักหน้ากองแดงๆไม่ตกลูกเลย
อย่างนั้นละพูน
ครับจริงขนาดเมียคิดเลยคืนในมินมาผมยิกไปนอนนอก
เอา ทำไม
ผมตื้อวันนอปอจอก็มอบในพื้นที่ อยากต่อการจะแจกแจง แต่ถ้าคืนน้อยเมาน้อยน้อยอดไม่ติดแล้วก็จะไล่การจุบนุ่ม
เอา สลายกับอะไร
เอ็มเจ็ดสิบเก้า จะไล่ด้วยแก๊สน้ำหมูก นปจแหลนปอนนมหลังที่
เลิก
กับน้อย
ทำไมต้องเป็นคนที่แบ่งขวักแบ่งขวายอย่างนั้นเกิดมาเป็นคนชาติเดียวกัน
ตื้ออิงแม่เต้าล่ะค่ะ
และแม่เฒ่าของนายพูนยังอยู่หรือเปล่า
ตายแล้ว
เป็นอะไรถึงตาย
เป็นโรคพันธมิตร
เอา มีด้วยหรือพูนโรคพันธมิตร
ครับ
กินยาอะไรถึงจะหาย
กินยาให้ไม่ได้ เราว่าโรคนี้มันก็เรียกว่าซึมกันตู้เส้นเลือด
เหรอครับ โอ้เป็นคนที่รักออกมาก
รักมาก
ทำไมถึงได้เสียชีวิตไปประท้วงและโดนยิง
ไม่ครับ
ทำไม
แม่เต้าผมป่วยหลายฟังแกป้าเข้าไปวัดไปตะไหว้พอล่วง พอไหว้ปลาเจ็ดแล้วปลาจันข้าวเจ็ดแม่เต้าแกเดินกลับมาพบผมกลางทางผมว่าแม่เต้าตื่นเดินนุ่นแดงตลอดที่จนโน่นนั่นแกว่าแกไม่เดินนุ่นแดงอันดุนนอปอจอ กูคุณเจนเรื่องนู่นเลยลูกเอ้ยว่า
ทำไม
ดุนปันตามิดกันเลย เดินได้ระงาหน้าที่ได้ปันตาผวงยอนตองเดียวเนียนแจ๊กแจ๊ก พอแจ๊กตึงมาตึงปันตากอบได้ตำเนียบจ้อปิ้วขึ้นรถ
อะไรก็ไม่รู้ เป็นอย่างนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นปัญหาที่เดือดร้อนตอนนี้นี่ไม่รู้จะไปพึ่งพาใครนะ ปัญหาของประเทศชาติฉันเองต้องเอ่อ เข้าไปช่วยเหลือประชาชนเพราะพึ่งนักการเมืองอย่างเดียวนี่มันไม่ได้ผลทำงานไม่ค่อยจะคืบหน้า
พระเจ้าค่ะ นักการเมืองก็ตั้งจิตตั้งใจก็เปรียบเสมือนลูกรอยพอพันแม่เข้าไปบริหารประเทศไอ้บางคนอยากให้ทำดีแต่บางคนก็คิดดีจ้อโกงอันไอ้เด็กมันกัดกันอยู่กันลำบากเพราะฉะนั้นเรากระหม่อมเนี่ยปันปลื้อปลื้อก็เป็นทหารรับใช้พระองค์ไม่คิดที่เป็นเออก็เรียกว่าไม่คิดที่ไปเป็นนักการเมือง
เหรอครับ
ถ้าช่วยเหลือประชาชนได้ก็ช่วยเหลือต่างอื่นถอดที่ในวัดอ่าถอดประปาโรงเรียนและปนี้ดีว่าดีว่าไปปล้ำตัวพนู
เหรอครับเพราะฉะนั้นนักการเมืองนี่พูนไม่ชอบอาชีพการเมือง
ไม่ชอบอาชีพการเมืองเกลียดตีนึงเพราะผมถือว่านักการเมืองบางคน
ทำไม
มีตังเป็นร้อยล้านพันล้านเรียนลูกเดียวไม่กี่ที่เจอกินบุญอยู่รอดปี
นายรู้ได้ยังไง
ผมกว้างโทรทัศน์ พระองค์ไม่เห็นนักการเมืองเวลาก็ขึ้นเวทีอภิปรายไหมนะก็เล่งคนคนจัดแม่เอ้ยเล่งแรงว่าไม่ตัง
พูดยังไง
เออนี่ท่านประธานครับ คือตอนนี้ก็ผมอยากเรียน ผมจะขอเรียนท่านประธานแต่จะไม่เจอกินมั่งเหรอวะ
ตั้งคืน ชัดตายจริงไอ้ไม่รู้นี่ เปลื้อวะ ถ้ามาว่าเองก็เร็วไปดิ แต่ที่บอกว่าลูกเปรตตักหน้าคนเมาแต่ต่อบดหน้าโรง เหมือนกันเลยกับไอ้เปรตเปียก นี่จะไม่ใช่กล้องพี่ให้กว่าป้ากูกล้าตายนะ นี่แกเจ้าป้าเรากล้องพี่ให้ มานี่ไอ้เปียกมา มานี่ มึงทำกับกูปะนี้มึงรู้จึกปันปลือน้องเปียกฮะมึงทำกับกูปุ่นแก้วปะนี้มึงรู้จึกปันปลือถ้าทำแล้วรู้จึกบ่ายเจย วันสุดท้ายจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานแหมมึง เหมือนกูจะหน้าเดี๋ยวพี่จะแรง ฉันกลุ้มใจมากเลยที่ถูกเลื่อนการแต่งงานแหม มากว่านี้ก็จะวัวมากว่านี้ก็รำคาญ อะไรอะไรเพื่อนเพิ่งรับมาแต่ประเทศอังกฤษ แล่งไตไม่จัดที่ คนไทยแล่งไตไม่จัดบัตรที่รังอีไต ทำไมที่ฟ้าชายไม่ยอมแต่งงานกับฉัน ฟ้าชายจะเล่นตัวไปถึงไหนก็ไม่รู้ ทำไมที่ฟ้าชายไม่แต่งงานกับฉันเลยปูนแก้ว หวัดดีไอ้ปูนแก้ว อะไร หวัดดีกับน้องดวงดาว หวัดดีไอ้เพียง เพียง เพียง เวลาก้อยแรกแล้วมาแรกไหมพี่ เกลียดตักหน้า ไอ้ข้านนี่เพียกไม่ข้าน พี่ฟิล์มครับ เพราะว่าควีมตึงกลับ เพียกเออ เพียก เพียกเล่นะเล่นะ บอกว่าเรียกแล้วมากันไหม เพียกอ้าว ตายแล้วเปลือนได้ยินแล้ว ได้ยินแล้วใจไม่กันนี่กูเรียกเล่นตัว นี่กับกูไอ้ปุ่นแก้วผีล่วงมึงอย่างเล่นตัวอยู่เลยน้องเปียกฮะกับกูมึงอย่างเล่นตัวอย่าว่าแต่กับมึงหลังตีแต่ชวนกับกูเล่น มึงไม่รอปุ่นแก้วว่างนี่กูอยากเมียมือตื้อแล้ว ไอ้ไรเมียมือตื้อ หายเมียมือตื้อ ไอ้ไรเมียมือตื้ออ๋อแม่แกคุยกันต่างตัวรับปะนั้นเออไม่ใช่ เมียมือตื้อโม่ไม่เมียโรเลย มึงไปตามลุงยมเลย ไม่ความมาเลย ตามลุงยมตามนาออดเลย เมียมือเตือนไม่ความมาเลย เลยไรแล้วเมียมือตื้อกูยังจ้องคนให้มึงจักคนเอา เออ นายให้กูจักคนอืมเหลือก็ตา กลางใจกลางว่า นี่แหละเมียมือตื้อ อืม เดี๋ยวตักตีกูให้เจ้าอันแต่ว่าเจ้าเปลือเจ้าวัก แอมก็เจ้าวักปักผึ่งมึงก้องกูก็ได้ เกลียดที่ตายเนี่ยเปียกมึงโรว่าเจ้ากันน้องดงดาแกกลุ่มเฉย น้องดงดาแกกลุ่มเฉยเรื่องทุกข์เรื่องการแต่งงานที่เกี่ยวไรกูกันเลย เราคือตีปรึกษาแกเรียกเราตั้งจ้องมาต้องการจะปรับทุกข์ ว่าทำตัวเองเป็นก็อีดวงดาวนะ กับกูมึงเรียกอีเหรออ๋อเออลืมกัน ลืมมาเป็นลูกน้อง ทำตัวเองมันปลื้มนะว่าว่าไปรักคนแกก็ไม่รัก คือเขาเขาเขาไม่รักก็อย่ารักไอ้นักมองเขาก็มองเราเราก็บ้านบ้านกันดีว่า อ่านเออ กว่าใจก็ไม่เอาเลยไปเยียนปล้ำแม่ก็เอา คนแค่เดียวยังดังลุยก็อย่างกูนี่นะ จ้าพุทโธน้องเออเปียกเออ จัด ไม่เล่น ว่าแม่มึง แล้วขี้โกรธดีใจ ไม่เล่นจ้ารู้ตัวเองเลย อยู่มัน <laughs> อยู่มันกับปี้ คนไหนได้ตัวดำปิกยอมป้อมแดงเปลบ อยู่มันเปรต แล้วเราคนไหนได้เรื่องรังตั้งตัวเรื่องรังตั้งหน้า นี่คนไหนได้น้องเปียกนี่ ฮะนี่คนไหนได้นี่แกแกแกนี่ไอ้นี่คนมู แล้วเรื่องรังดีใช่นี่ใช่ไหมคนมั้งไอ้นี่คนไร ไอ้นี่นวด ไอ้ใต้กลางนี่ไอ้นี่เครา อ๋อแล้วนี่คนไหนได้ไอ้นี่คนออกอ๋ออย่างเลยกลับให้รอด แม่มโรยจักไอ้ผึ่ง โยมันกับพี่มึงที่เอาน้องดงดาวจำเมียแกมาเอาไม่แกโยช่วยแกโยอามแต่ถ้าพูดตึงยิ่งเจ้าเจ้าช่วยช่วยงามงามนี่กูไม่ต้องการจะได้เลย ปันเพื่อคนช่วยช่วยเปรียบแหล่ดีกับเหมือนกี้อะไรพูดเงี้ย แล้วคนช่วยช่วยเหมือนกี้ปลือเหล่าเอ้า มึงแล่เวลานั่งเตย นั่งเตยเวลานางเอกลบมาเตะประเทศนอกพอลบบ้านตึงปันเพื่อ พอหรือแม่จะแล่งเลยอ้าวลูกไม่เจอกันนานสวยขึ้นเป็นกองเลยนะ เป็นกองอันกี้จ้ะอ่ะ ไม่ใช่กี้ไอ้เปรต ยิ่งเจ้าเจ้าช่วยช่วยนี่กูไม่ต้องการเลยไม่ต้องการเออ พูดถึงยิ่งเจ้าเจ้าช่วยช่วยงามงามนี่กูแล่จนเบื่อเลยบุญแก้วแล่จนเบื่อแล้วเออ นู่แกตายวันนั้นกูไปโลตัส ไปไหนก็วะไปโลตัส ไปลาดนัดเดียว ว่าไปโลตัส อ๋อหม้อนัดหม้อนัดแม่มึงอ๋อ ไปโลตัสนี่ L O T U S โลตัส แรงอังกฤษอ๋อมึงโลกันกูนี่อยู่กว่ามุ้ยนั่น ไอ้จอยแลกร่างจับเลีย แลกอังกฤษได้กันเออ ลูกแกตายกว่าป้ากูไปอยู่กอมุ้ยอยู่กอมุ้ยเออไปทำอะไรแกกอมุ้ยไปปิ้นเป็นวินมอเตอร์ไซค์ ขี่รถเครื่องรับจ้างไปนั่นเออ ไปปิ้นวินมอเตอร์ไซค์อันวันนั้นเรื่องนั้นลงจากรถบัสอีกขึ้นรถเครื่องรับจ้างกู ร่างเอ้ยลงจากรถบัสอีกขึ้นรถเครื่องรับจ้างกู ทีนี้มึงต้องเข้าใจกันบุญแก้ว ต้องเล่งร่างอันเก็บค่าโดยสารก็ปั่นเปลือ ถ้าหมูละหนึ่งร้อยวันนั้นเร็ด จ้องรอยตัวเร็ดแกได้เว้ย กูตามเลยว่า where do you go ไอ้ไรเรา where do you go คุณจะไปไหนมันว่า go to จะเวงบี ไปหาเจ้าเวงเออ ไปหาเจ้าเวง มึงเอาแต่ได้กูเก็บช่องรอยกูทวนเลย มันว่าโอเค ทีนี้มึงต้องเข้าใจกันพูนแก้วเออร่างนั้นกันดำนักก็มันแตกเป็นกูได้ทักแปดคน ปั่นเรือน้ำหนักแก่ช่องรอยโลมึงกินเลย มาจอนตายรถเครื่องกูทีนี้กูน้ำหนักสามสิบโลนี่ จอนตายรถเครื่องมึงเออมันหนังไกลบอหล่อได้เอออะไรพูนแก้ว หล่อได้